ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับ สุขกีมันเสมอมันเกื้อเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่น้องมา มวนอยู่กลางทุ่งนาคือเก่าเนาะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆทางเพจนะครับประมาณ2 3 4 พัน 5,000 คนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆอยู่ในกลุ่ม200กว่าคน200กว่าท่านนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับทางติดตามทางช่อง YouTube นะครับขอบคุณพี่น้องที่นะครับ เมื่อวานนี้ผมได้นะครับขออนุญาตนะครับไป ทำคลิปทำข่าวพอกับพ่อเชิงพี่น้องครับ คุณไพโรจน์สิมมานะครับอยู่บ้านทุ่งสะแกนะครับบ้านทุ่งสะแก นะครับหมู่ที่13ตำบลศรีสว่างอำเภอโพธิ์ทรายจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วกับมีบางคนถามมาเพิ่นฝันบอกกับผมก็บ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่นไปเห็นที่เพิ่นเบ้าพี่น้อง ผมก็บ่ได้แต่งให้เพิ่นเบ้าเพิ่นเบ้าเองนะครับเพิ่นเห็นเองนะครับ นั่นคือเพิ่นว่าปาฏิหาริย์บ่พี่น้องผมคิดว่าน่าจะเป็นปาฏิหาริย์เนาะครับ ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล <coughs> นะครับโทษนะครับ โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคงเสียบ่ผิดระเบียบ หลังจากที่ทราบข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านก็ฟังข่าวพี่น้อง ครับรอบเมื่อนั้นเมื่อนี้เมื่อนึงว่าปั๊มหัวใจแล้วพี่น้องอยู่ทั้งบ้านนะครับเป่าซื้อครับเมียนเฮียนอีหลีครับเมียนจริงเป็นของอยู่ในเฮียนครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผม ครับด้วยปาฏิหาริย์ด้วยบุญญาบารมีที่เพิ่นสร้างเพิ่นสะสมมาแล้วก็พี่น้อง เพิ่นบอกว่าข้าวนี่บ่ตายข้าวหน้า เขาก็ต้องทำบุญไว้หลายๆนะครับเพิ่นว่ามีผู้บอกเพิ่นว่าให้ทำบุญเยอะๆว่าซั่นนะครับนี่คือความเชื่อพอกับผมก็ ถามเพิ่นนะครับพี่น้องก็ได้ยินนะครับขอบคุณ นะครับเพื่อนๆที่ติดตามนี่มากไม่มหาศาลครับเมื่อวานพี่น้อง ติดตามมาเมืองครับพี่น้องแต่ผู้กดติดตามกะเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อนะครับที่คลิปผมเป็นประโยชน์แต่ละคลิปกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ครับขอบคุณนะครับทั้งเสียงเสน่ห์มิวสิกที่อนุญาตให้เอาเจ้ามาเปิดนะครับขอบคุณไปทางด้านบัตรโปรเดอร์ นะครับกอไก่ภาพยนตร์นะครับเพื่อนในการสนับสนุน ครับในด้านนะครับเสียงเพลงเสียงพิณเสียงแคนพี่น้อง ครับขอบคุณไปทางนะครับพี่น้องอยู่ทางแล้วก็ไอ้เฮียอยู่ทางพุ่นครับบ้าน สังบาบ้านกู้พี่น้องนะครับตองสามคาแขเนาะนะครับเพิ่น นะครับบริการล้างรถบริการนะครับขายหลายอย่าง ถาก็ต้องเฮียถากันเด้อ นะครับมื้อหน้ากะสิแวะไป นะครับไปทำจีบไปถ่ายจีบไปดอกนะครับยังบ่ทันรู้จักสื่อเพิ่นซ้ำ ครับ เพิ่นฝากมาว่าโอ้นะครับตองสามค่าแค่พี่น้องนะครับไปทั้ง เพิ่นดวนอยู่ทั้งซ้ายมือพี่น้องก่อนจะถึงสามแยกนะครับไปกูพระกูนานะครับอ้าว ทั้งว่ากันเนาะเฮียเนาะ ขอบคุณทุกการกดติดตามทุกการกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ครับผมเปิดช่องใหม่เปิดเพจใหม่ก็นะครับก็เพราะเป็นผมอยากดังพี่น้องใจก็หนูจักนะครับคนมักม่วน บางคนก็โอ้ยก็เปิดไปมึงประกาศกดติดตามมันเป็นผู้ใดหมอนี่วะ กับคนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยครับคนอำเภอโพนทรายนะครับ กับคนตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โพนทรายบวกกับสุวรรณภูมิพี่น้อง ขอบคุณทั้ง20อำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทั่วประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับ ครับนี่คือพื้นที่นาในตำบลศรีสว่างเนาะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยผมมาพิจารณาเมืองแล้วกับในร้อยเอ็ด20อำเภอนี่ นะครับ มองแหงมองแรงก็หลายหลายพี่น้องครับเห็นใจอยู่เทพดาเอ้ยแล้วก็ปวดภัยพี่น้องปวดภัยราษฎรนี่เถอะ <laughs> เปิดภัยมนุษย์ครับขอโทษครับ ตกลงมาพี่น้องอยู่ใน20อำเภอ นะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดและ ตกทุกจังหวัดพี่น้องในตลาดก็จะไปตกต่อพี่น้องเพื่อขายของยาก ครับท่านบอกฝนเลยพ่ออยากว่าฝนเอ้ยตกตำตัวตรงหน้าเด้อนะครับตกใส่พี่น้องตกใส่เข่าใส่ พืชผักธัญญาหารต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ละคนก็ว่าโอ้ยเอาหมอลำมาเปิดไปแนมแนมปะนะครับ ผมก็อยากเปิดอยู่พี่น้องเอ้ยหันมาเปิดผู้นั้นผู้นี้เป็นว่าติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาเศร้าพญอือนี่แหละครับ เสียงเสน่ห์มิวสิกพี่น้องอ่ะ ทราบว่ามื้ออื่นเพิ่นไปบ้านทุ่งสะแกบ่พี่น้องอ่ะ ไปพอกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นพรุ่งนี้นะครับวันที่16นะครับกันยายนนะครับเป็นบุญกษากพี่น้องตัวนะครับพี่น้องทั้งบุญกษากเขมรเนาะกันเอื่นพี่น้องกษากใหญ่เขมร ครับ ผมเป็นคนเล่าผมก็สิไปร่วมทำพิธีกรรมกับพี่น้องเจ้าเขมรคือกันมื้ออื่นพี่น้องเนาะครับอยู่บ้านทุ่งสะแกครับจะไป ถ่ายทอดสดจะไป ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ที่นั่นครับผม ผู้ใดอยากไปเข้าร่วมคลิปผมก็ไปเด้อมื้ออื่นพี่น้องนะครับ อยู่บ้านทุ่งสะแกครับหมู่ที่13ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนสะจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ครับหากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องในการพูดจาพาที่ในการเผยแพร่ภาพไปนะครับผมนายสมชาย หลักสนามเจ้าของช่อง YouTube เจ้าของเพจเจ้าของกลุ่มนะครับต่างๆนะครับขอกราบประทานอภัยหลายๆ พี่น้องมีความคิดเห็นนะครับก็คอมเมนต์นะครับด้านล่างนะครับให้แนะนำให้ผมทำอย่างนี้ครับได้เมื่อพี่น้อง ครับผมยินดีรับฟังข้อเสนอนะความคิดเห็นคอมเมนต์ด้านล่างพี่น้องกรุณาครับใช้ถ้อยคำที่สุภาพกันแล้วกันบ่ว่าจะในกลุ่มในช่อง YouTube ในเพจต่างๆพี่น้อง ทั้งสี่ ครับจะลองต่อยเดี๋ยว ครับลงไปกับสี อันนี้อีกครับ นะครับเรียกสิทธิ์หลายหลายพี่น้อง จะเรียกสิทธิ์อันใดก็ได้ยังยากกระดอกกระเดี่ย ครับติดเปิดแน่ก็ได้เพิ่นว่าติดลิขสิทธิ์เพิ่นว่านะครับ เอาฟังเศร้าเพิ่นอย่างอื่นนี่แหละดีกว่าที่สุดพี่น้อง ครับพี่น้องผมคนบ้านเฮาพี่น้องเพราะ ครับไม่ช่วยกันไปซอยเพื่อดอยพี่น้อง แต่อยู่ตั้งจังหวัดอื่นดังๆเพื่อยังไปซอยเนาะครับแต่คนบ้านเฮาคือพอซอยกันปฏิวัตินะครับพี่น้องกรุณาก็กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ครับมีหลายคนโทรมาถามว่าไปถ่ายคลิปนี่เสียเงินบ่ครับ ผมบริการถ่ายให้ฟรีโฆษณาให้ฟรีพี่น้องขอนะครับขอแรงน้ำใจกดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ มีพี่น้องบอกกดให้เพิ่นแหน่ไปครับ ครับเรื่องนะครับเรื่องเขาอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีสว่างครับในเขต โนนพยอมสะแบงตากดอนขามพ้นดวนพี่น้องมานี่ผมว่าโอเคพี่น้องโอเค นะครับตั้งอื่นก็เห็นใจคือกันพี่น้องเอ้ยจะเป็นตัวไปเก่าผมนะครับเลยไปทางนะครับอำเภอเมืองสวงกันไปนะครับพี่น้องแห่ง แต่พระท่านถึงกับแห่งทั้งปีกายดอกแต่ว่าแต่ฝนบ่มานะครับ แม้แต่สุวรรณภูมินะครับเขตเป็นไปทางตำบลต่างๆนี่ครับ ก็ยังแห้งแล้งพี่น้องครับผมเห็นใจครับขอให้ฝนฟ้าขอให้เทพดาเนี่ยปล่อยฝนลงมาทั่วประเทศกันแล้วกันนะครับผม ครับมีคนถามผมว่าที่ผมไปถ่ายคลิปที่ว่าพระอาจารย์ไปสวดไปนะครับทำพิธีนะครับฝ่าผ้าต้นไม้นะครับอันก็เรื่องจริงพี่น้องเรื่องจริงนะครับตัวเลขที่เห็นอยู่ในต้นไม้ก็เป็นตัวเลขจริงๆพี่น้องโอ้ฝ่าเหลี่ยม ครับไม่ได้ตกแต่งแล้วแต่ดวงนะครับพี่น้องผมไม่ได้บอกว่าออกตัวนี้นะครับหมายถึงหวยนะครับมืออื่นก็พี่น้องมืออื่น ครับคลิปนี้ผมอัดเมื่อนี่นะครับ15 กันยา 2563นะครับผม แต่ว่าไปมึงมือฮื้อมือตึงไปก็ว่ามืออื่นนะครับ ผมบอกให้ฟังพี่น้องมืออื่น16 กันยาอีหลี ครับขอบคุณพี่น้องอยู่ทั่วประเทศนะครับก็จะเป็นทางช่อง YouTube ทางในกลุ่มทางแน่ เพจต่างๆประมาณ 4-5,000 คนพี่น้องที่ตาหาพันคนนะครับขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เอาชีพลงมาลงในกลุ่มของผมกรุณาแล้วก็ชีพที่ธรรมดาพี่น้องเด้อนะครับบ่ไปกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมต่างๆให้เกิดความเสียหายครับไม่กระทบต่อกฎหมายผิดกฎหมายไม่กระทบต่อชุมชนที่มีความ พูดหรือภาพร้ายแรงพี่น้องนะครับขายของอาจจะขายหน้าหลายพี่น้อง <laughs> นะครับบางคนโอ้พี่น้องเอามาจิบเดียวเจ้าของแต่ว่าเอิ่นพี่น้องเอิ่นมูมาเป็นประมาณจาก20ตลาดกันพี่ <laughs> อ่ะ ครับวันนี้พระท่านว่าเรื่องบุญกฐินพี่น้องมันก็ย่อมนะครับ นะครับสีพ่ออยู่ครับสีพ่ออยู่เด้อนะครับกฐินนะครับบุญกฐินมันก็ย่อมน้องพยอมหมู่ที่8สีสว่างพุทธารอยครับวันที่ยังไม่พูดยังไม่เว้านะครับพี่น้อง มีผู้บอกว่าโอ้ยเวลาจะไปได้จีบกระบอกเลี้ยงกฐินนะครับผมสิว่าให้เต็มที่นะครับผม ได้ข้อมูลมาสักก้อนสิเบ้านะครับได้ข้อมูลว่าพี่น้องนะครับโอ้ ตามฟังในไล่กลุ่มได้ไล่อย่างกับว่าเป็นพี่น้อง จองกฐินก็เป็นกองละ999 บาทกว่าสัตว์นะครับเอาหลายละพี่น้องเดี๋ยวสิเอาหนังสือนำผู้ใหญ่บ้านนำผู้ช่วยก่อนมือรุ่นนะครับมือนาครับมือนาครับผม ครับทุกคลิปที่ผมลงไปนี่ล้วนจะเป็นเรื่องจริงอาจสิบ่โดดเด่นอาจสิบ่มีภาพอย่างที่มากมายคือช่องเป็นดังๆพี่น้อง ผมจึงบอกว่าถ้าจะให้ผมเปิดช่องนะครับเต็ม 100% พี่น้องกดติดตามให้ผมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดแชร์เยอะๆพันว่าพี่น้อง เป็นว่าหมอลำสิดีได้กับเพราะว่าคนฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลำดีปันใดหันผมมีผู้มึงกับซ้ำเก่าแต่พี่น้อง ครับทุกอย่างก็ขึ้นฝากไว้กับพี่น้องฝากไว้กับเพื่อนๆทั่วประเทศก็แล้วกันนะครับ เป็นอย่างที่ว่าเพื่อนก็เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเป็นว่าเพื่อนทั้งเพจเพื่อนทั้งไลน์พี่น้องเพื่อนทั้ง เพจทั้งนี่ก็ประมาณ 4,000 กว่าคนนะครับ ครับ เพื่อนทางกลุ่มต่างๆพี่น้องกลุ่มแม่ค้าในสุวรรณภูมิหรือว่ากลุ่มเจ้านะครับจังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดนะครับกลุ่มต่างๆพี่น้อง ประมาณ 20-30 กลุ่ม นะครับชื่อช่องผมก็คือนะครับสมชายเว้นวรรคหลักสนามพี่น้องตามหัวข้อนะครับตาม หน้าช่องนะครับเรียกว่าหน้าช่องเนาะครับตามหน้าช่องตามหน้าเพจหน้าไลน์ต่างๆครับชื่อเดียวกันหมดนะครับ บ่ว่าสิเป็นไลน์บ่ว่าสิเป็นกลุ่มบ่ว่าสิเป็น ช่อง YouTube บ่ว่าสิเป็นเพจนะครับพี่น้องชื่อเดียวกันหมดนะครับสมชายเว้นวรรคหลักสนามพี่น้องกันพี่น้องพิมพ์ชื่อสมชายชื่อกับจีขึ้นสมชายอื่นกันมีครับพี่น้องอ่ะ ครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน ครับ แล้วก็อยากเอาผู้นั้นผู้นี้มาล่ำออกกระดอก ผมก็ไปเมืองเหลียนมีแต่ตลิกสิทธิ์ตั้งนั้นพี่น้อง ว่ายังไงคือมีแต่มองเสียเงินครับว่าเป็นมองได้เงิน รอกันเด้อเด้อครับเฮียตะทองสามนะครับทั้งบ้านกูน้องว่าบ้านกูพระโกนาเนาะพี่น้องไปทางคนใต้คือทั้งฝั่งซ้ายมือนะครับกว่าจะถึงสามแยกประมาณไม่ คือประมาณบ่เกิน 500 เมตรพี่น้อง ตองสามคาเคนะครับ นี่อย่างนี้ประมาณนึงครับพระท่านเอกไปมึงครับนะครับ มันโทรมากกับว่าไปทำคลิปไปในเด้อประสันนะครับพี่น้องอ้าวนะครับ รอกันได้เฮียเด้อเฮียเจรอสักก่อนกับรอสักก่อนกรุณารอสักก่อนตามคิวครับตามคิวครับผม ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าน่ะคือป้าของผมเองพี่น้อง อันมันมีหน้าพ่อลอยไหลนับกินบ่หมด ครับบอกจากน้อยเนาะครับเนาะเพิ่มเติมนะพี่น้อง ครับขอบคุณทาง เพื่อนๆทางช่อง YouTube ติดตามหลายนะครับ คนพี่น้องเขามามึงเขาก็มากดมึงรายละเอียดต่างๆนะครับเพราะว่าผมติดตั้งชีพอย่างเมื่อวานก่อนบอกไปมึงผ้า สวดกลับไปน้ำเพลินเป็นสวดฟ้าผ่าต้นกฐินนรงค์เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงว่าได้สร้างเรื่องเพื่อที่มา ถ่ายคลิปทำคลิปลงช่องพี่น้องผมกับพ่อหู นะครับเมื่อวานผมกลับไปเอาคือไปอันมึงเพิ่นอันนี้ก็เลยไปน้ำเพลินพี่น้อง นะครับตัวเดียวที่เห็นอยู่ต้นไม้นะครับพี่น้องเมืองนะครับเมืองนะครับเมืองแล้วก็ นะครับมึงอะไรกับมึงเอาพี่น้องมึงเอาผมไม่ได้บอกว่าออกตัวนี้นะครับพี่น้องเห็นแล้วแต่ดวงพี่น้องแต่ดวงผมบอกสู้ฟังผมว่าสิบ่บอกเรื่องเลขพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นโอ้ยเอาเหรียญเจ๊น้อยในว่าสิออกนะครับขอบคุณอะไรครับขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับขอบคุณ เพื่อนๆทางเพจทางไลน์ต่างๆพี่น้องประมาณ 4,000 กว่าคนนะครับผลที่ตกมาเอา นะครับผมนายสมชาย หลักสนามเจ้าของช่อง YouTube เจ้าของเพจเจ้าของกลุ่มนะครับ ในขณะนี้พี่น้องผม ขอวิงวอนเทวดาฟ้าดินเด้อนะครับเอาฝนไปตกให้พี่น้องทั่วประเทศที่มี ทำนานะครับที่มีเขาที่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะครับ ในอำเภอโพนทรายมี 20 ก้อยไหมครับในอำเภอโพนทรายมี57หมู่บ้านนะพี่น้องมี5ตำบลในจังหวัดร้อยเอ็ดมี20อำเภอ บางอำเภอก็แห่งอีหลีนะครับคุยกันป้องแป้งป้องแป้งยามมันคืนทั้งกลุ่มนะครับผมกับมีกลุ่มอยู่ทุกอำเภอนะครับ ทั้ง20อำเภอนะครับ อยากให้ฝนไปตกเอาถาก็ได้พี่น้องถากันเด้อนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าหากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผมเว้าจาหรือเว้าเร็วบ่หรือเว้าเสียงบ่มวนบ่นะครับขอ นะครับคอมเมนต์นะครับด้านล่างนะครับแนะนำได้นะครับแต่ว่าก็ให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพจักหน่อยนะครับเป็นอย่างที่สุภาพเพราะว่า คนดูทั่วประเทศ อาจจะทั่วโลกนะครับผมพี่น้องก็ เพราะว่าผมอาจจะบ่เชียร์แต่ว่าเพื่อนอาจจะโอ้ยแล้วก็เกิดการคอมเมนต์กันพี่น้องเนาะอ้าวครับ ขอบคุณก็ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับที่ติดตามหรือไม่ติดตามนะครับดูคลิปนะครับตั้งคลิปเมื่อวานนะครับคุณ นะครับไพโรจน์ สิมมานะครับ เพิ่นกอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์มันคือเรื่องจริงนะครับเพิ่นถือว่าเสียไกลแต่ว่าเพิ่น มาเพิ่นโยมพระบาลเพิ่นว่าเป็นเสียไม้เด้อว่าซั่นครับ เสียไก่ครับมาพูดขึ้นมาเป็นเสียไม้ก็ขอให้เพิ่นก็นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับต่อสู้ไปพี่น้องเฮากับบ่ประมาทนะครับเราไม่ประมาทในความเป็นอยู่นะครับ คนเฮานี่เพิ่นว่าเกิดยากโทษครับตายง่ายๆเนาะเอา ก็ขอให้ทุกคนเจริญเจริญกับพี่น้อง ก็ อีกประมาณจัก1 นาทีเนาะครับ1 นาทีพอ2 นาทีพี่น้องเต็มที่เนาะอ้าวผมก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับพี่น้องผม